THE STATES TIMES PODCAST เรื่องดีฟังเพลิน
Time to know. สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการ Time to Know ถึงเวลาต้องรู้แล้วนะครับ กับออตโต้วสันต์ครับ วันนี้เราจะมารู้เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับ กระบวนการหรือว่าระบบในการเลือกตั้งกันนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับทนายบอลครับ ทนายณัฐนันท์กัลยาศิริ
สวัสดีครับพี่ออโต้ครับ
สวัสดีครับทนายบอลครับมาปรึกษาอีกแล้ว
สวัสดีครับ ครับ ยินดีครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนเนี่ยสงสัยนะ
ครับ
แล้วก็อยากรู้มากเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าใกล้จะเลือกตั้งเต็มที
ครับ
นะครับ เพราะว่ากระบวนการเลือกตั้งในปี 2566 ที่จะถึงนี้ครับ
ครับ
มันมีความแตกต่างกับการเลือกตั้งครั้งก่อนยังไงบ้าง เห็นบอกว่ามีบัตร
ครับ
2 ใบด้วยอยากให้ทนายบอลลงให้ความรู้หน่อยครับว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ ก็ย้อนกลับไปปี 62 นะครับที่เราเลือกกันไปแล้วเนี่ย
ครับ
เราเลือกตั้งโดยใช้บัตรใบเดียวนะครับ
อืม
เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคนะครับ และใช้วิธีการคิดคำนวณสสแบบเขาเรียกว่าสสพึงมี
ครับ
นะครับในตอนปี 62เนี่ยเรามีสสเขต350คน
ครับ
บัญชีรายชื่อ150คน
อืม
เลือกใบเดียวนะครับ
อืม
ใบเดียวนี้เนี่ยเมื่อคุณเลือกไปเนี่ยมันจะถูกนำไปคำนวณ สัดส่วนทั้งหมดนะครับว่า
อืม
สมมุติว่าพรรคพลังประชารัฐผมสมมุตินะขอโทษนะ
ครับ ครับ
ได้ 30% นะครับ
ครับ
ใน500เนี่ยคุณมีสสพึงมีเท่าไหร่150คน
อืม
นะครับ สมมุติว่าเอาพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็ได้150คนเช่นกัน
อืม
ได้เท่ากันเนี่ย แปลว่าสสพึงมีควรจะมี150คน
อืม
แต่นะครับสมมุติว่าพรรคพลังประชารัฐได้สสเขต100
ครับ
นะครับ นั่นแปลว่าเขาจะได้บัญชีรายชื่อ50คน
อืม
สสพึงมี150คน แต่อย่างเพื่อไทยนะครับสมมุตินะครับว่าเขาได้สสเขต151คน เขาก็จะไม่มีสสบัญชีรายชื่อ
ก็คือเกินไปละ
เพราะมันเกินสสพึงมีไปแล้ว
เกิน พึงมีไปแล้ว
ใช่อันนั้นก็คือระบบ ของปี62ซึ่ง
ครับ
จริงๆมันก็ประยุกต์มาจาก ระบบของประเทศเยอรมันนะครับที่เขามีความคิดว่า
อา
ทุกคะแนนเสียงเนี่ยไม่ควรจะตกน้ำ
อืม
มันแปลว่าถ้าเรามองลึกลงไปจริงๆเนี่ยนะครับ ในระบบในเขตเลือกตั้ง ผมสมมุติว่ามี2พรรคแล้วกันพลังประชารัฐกับเพื่อไทย
ครับ ครับ
นะครับสมมุติว่าพลังประชารัฐเขาได้500แล้วเพื่อไทยได้400ผมสมมุตินะสมมุติ
ครับ
500เนี่ยได้เป็นสสเขตแล้ว
อืม
ไอ้400ที่แพ้เนี่ยมันจะถูกนำไปกลับเป็นบัญชีรายชื่อ
อื
มันคือไม่ให้มีคะแนนเสียงตกน้ำอันนี้อธิบายแบบภาพรวมง่ายๆ
ม อะ ฮะ ครับ
นะครับ แต่พอมาปี62มันเป็น2บัตร2ใบนะครับ
66
ขอโทษปี66 เป็นบัตร2ใบที่แยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
ครับ อืม
สสเขต400คนบัญชีรายชื่อ100คนนะครับ เขตเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ละเขตเลย
อืม
สมมุติว่าพรรค A ได้ 500นะครับพรรค
อืม
B ได้400พรรค A ชนะ400คะแนนนี้ไม่ถูกนำกลับไปเป็นบัญชีรายชื่อแล้วเขาเรียกคะแนนเสียงตกน้ำตกน้ำไปเลยป๋อมแปมไปเลย400นั้นก็ไม่มีความหมาย
อืม ก็คือตกน้ำป๋อมแป๋มไปเลย เออๆอาแต่ว่าก็คือวัดกันที่ว่าเขาชนะแล้ว
ใคร ชนะแล้วก็จบ
ได้เข้าสภาก็จบแล้วอา
ใช่ไม่เหมือนปี62ที่มันถูกนำกลับมาเป็นบัญชีรายชื่อ
อ๋อ
อันนี้พูดแบบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆ
อาๆเห็นภาพครับเห็นภาพ
ส่วน อีกบัตรหนึ่งก็คือบัญชีรายชื่อ
ครับ
นะครับบัญชีรายชื่อก็จะนำคะแนนทั้งประเทศเนี่ยมาคิดรวมกันทั้งหมด
อืม
แล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อา
สมมุติว่าพรรค A ได้ 50% คุณก็มีบัญชีรายชื่อ50คน พรรค B ได้ 20% คุณก็มีบัญชีรายชื่อ20คน
อืม
ไม่นำมา คำนวณหักลบซึ่งกันและกันแยกกันโดยสิ้นเชิง
ก็คือหมายความว่ามี2ใบ
มี2ใบ
มีบัตร2ใบเลย
มีบัตร 2ใบบัตรหนึ่งเลือกคนในเขต
ครับ
พูดง่ายๆบัตรหนึ่งเลือกพรรคการเมืองเลือกบัญชีรายชื่อ
อา อะฮะ
นะครับประชาชนก็สามารถตัดสินใจได้ว่าบัญชีรายชื่อพรรคไหนที่มีผู้ที่เหมาะสมมีความรู้ความสามารถคุณก็เลือกบัญชีรายชื่อนั้น
ครับ
ในเขตเลือกตั้งคุณอาจจะเลือกพรรคเดียวกัน
อืม
กับบัญชีรายชื่อหรือไม่ก็ได้
อืม
ในเขตเลือกตั้งคุณอาจจะมองว่ามีผู้แทนอีกคนนึงที่เหมาะสมกว่าแม้ไม่ได้อยู่ในพรรคที่คุณชื่นชอบคุณก็เลือกแยกกันได้
อืม
ผู้แทนที่คุณชอบถ้าเหมาะสมก็อาจจะชนะในเขตเลือกตั้ง
ครับ
บัญชีรายชื่อของคุณก็ไปว่ากันไปอีกส่วนหนึ่ง
อืม ทนายบอลคิดว่าระบบเนี้ยครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างไหมครับ
นะครับ ทุกระบบมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ
ครับ
ที่ผมเรียนว่าปี62เนี่ยคะแนนมันไม่ตกน้ำ
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็เลือกได้ใบเดียว
อืม
แปลว่าคุณอาจจะมีผู้แทนที่ชอบ
อืม
กับพรรคที่ใช่
อืม
ถ้าเมื่อไหร่มันขัดกันเนี่ยอันนี้มันอาจจะเกิดความยากลำบากในการตัดสินใจ
อาจจะมีผลในการคำนวณใช่ไหม <chuckles> ในยุคปี 62
ใช่ใช่ แต่พอปี66ที่จะถึงเนี่ย
ครับ
คุณก็ใช้อิสระได้มากขึ้น
อืม
นะครับ ใช้ได้มากขึ้นว่าคุณชอบใครในเขตเลือกตั้งคุณ
อะฮะ
คุณชอบพรรคการเมืองไหนคุณก็เลือกแยกกันได้หรือคุณจะเลือกคู่กันก็ยังได้นะครับ
อืมๆอืมๆ
แต่ข้อเสียมันก็คือคะแนนบางส่วนมันก็ตกน้ำไป
อา
แค่นั้นเอง
ก็คือมันไม่ถูกนำมาคำนวณ
มันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีระบบไหนที่มันดีและสมบูรณ์ไปทั้งหมด
ครับ
มันอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ให้เหมาะสม
อันนี้เหมือนว่าจะเป็นข้อดีกับประชาชนนะ
ข้อดีกับประชาชน
คือเขาก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะเลือก
มีสิทธิ์ในการเลือกแต่ข้อเสียของเขาก็คือคะแนนที่ตกน้ำไปอีก
ได้ อา
ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ 100%
อือฮึแล้วถ้าเกิดเราวิเคราะห์ในมุมมองของการเป็น นักการเมืองอะครับ
ครับ
ระบบเนี้ยมันดีไหม
สำหรับผม
ใช่ครับส่วนตัวคุณทนายบอลเนี่ย
ส่วนตัวนะครับ ถ้าส่วนตัวผมชอบบัตร2ใบมากกว่า
อา
เพราะว่าผมเป็นคนทำงานในพื้นที่นะครับแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราตั้งใจทำงานเรามุ่งมั่นนะครับถ้าเผื่อว่าเขาเห็นความตั้งใจของเราบ้าง
ครับ อืม อืมๆ
โอเคไม่ว่าเราจะอยู่พรรคการเมืองไหนก็จะเทคะแนนให้เราก็ได้ อย่างนั้นนะครับ
ดูเหมือนว่าบัตร2ใบมันจะส่งเสริม ให้สส
ทำงาน
ทำงานหนักขึ้น
ใช่
แล้วก็พรรคเองเนี่ยก็ต้องทำงานด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่
เหมือนทำคู่ขนานกันไป
แล้วพรรคก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสมด้วย
อา
ไม่ใช่คิดว่าพรรคมีบารมีแล้วจะส่งใครก็ได้เพราะเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกสสเขตของคุณก็ได้
ครับ อืม
ไม่เหมือนปี62ที่แบบเอาชื่อชั้นของพรรคเป็นหลัก
อา
ผู้สมัครอาจจะเป็นเกรด B เกรด C ไม่ทำงานบางที ถ้าได้คะแนนจากกระแสความนิยมของพรรคเขาก็เกาะติดเข้าไปในสภาด้วย
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามนะ
ต้องติดตาม
ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรประชาชนที่จะเลือกเนี่ยเขาจะมีอะไรอะความคิดเห็นหรือว่าเขาชอบใครนะก็จะบอกเลยสสเขตก็จะรู้เลย
ครับ ครับ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
บางที่อาจจะเป็นสสเขตพรรคนี้
ใช่
แต่ปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้
อีกพรรคหนึ่ง หมายถึงว่าคะแนนบัญชีรายชื่ออาจจะน้อยกว่า
อืม ครับ
สสเขตก็เป็นไปได้
อะฮะ
คือผมว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องลองผิดลองถูกนะครับประชาธิปไตยมันยังอยู่ในช่วงของการก้าวเดิน
อะฮะ และนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของบ้านเราเลยไหม เราเคยทำแบบนี้ไหม
ก็เป็นจริงๆเป็นระบบที่เคยใช้มาแล้ว
อ๋อ
ในสมัยปี 40 อะไรพวกนี้นะ
ครับครับอา
ครับเป็นระบบที่เคยใช้มาแล้วแต่ก็ มันลองผิดลองถูกกันได้นะครับ
หมายความว่าเราเอากลับมาใช้ใหม่อะ
เรากลับมาใช้ใหม่
อ๋อแสดงว่าครั้ง62นี้เราลอง
ใช่ครับ ครั้ง 62 แล้วก็ลองดูว่าระบบ
อันนั้นน่าจะครั้งแรกๆนะที่เราทำนะบัตรใบเดียวกา2กา2จุดเนี่ย
ที่ระบบที่คะแนนเสียงไม่ตกน้ำระบบสสเพิ่งมีเนี่ย
ครับ
ครั้งแรก
อา ครั้งแรกตัว
ทีนี้ถ้าเกิดคนบอกเฮ้ยมันเหลือสสบัตรเศษเยอะพรรคเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นไปตาม
อาๆ
ความนึกคิดของคนในสังคมกระแสความเรียกร้อง
ครับ
ครับ
ถ้าเราวิเคราะห์กันต่อครั้งที่แล้วเนี่ย ผมเห็นมีพรรคเล็กๆเนาะ
ครับ
ที่ได้คะแนนอยู่
ครับ
ปาร์ตี้1คน2คนเนี่ยก็จากระบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ จากระบบนี้จากคะแนนที่ว่าเขาแพ้ในเขตเลือกตั้ง
เออ ครับ
ทุกๆเขตหลายๆเขตแต่เมื่อรวมกันแล้วเขา
อา มีสิทธิ์ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์
มีกลุ่มก้อนเนี่ยก็คือยังเห็นว่าคุณค่าของคนที่แพ้เนี่ยมันถูกนำมาคำนวณเป็นบัญชีรายชื่อได้ถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่หรอก
อา ครับ ไม่แย่นะอืม
แต่มันเพียงแต่มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทั้งหมด 100%
และครั้งนี้ล่ะครับพรรคเล็กเขาจะถูกคำ
พรรคเล็กแพ้แล้วแพ้เลย
อ๋อ
ในเขตไม่มีการนำคะแนนกลับมาเป็นบัญชีรายชื่อแล้วไม่มีเลย
อืมๆคือพรรคเล็กก็ต้องสู้กันสุดฤทธิ์ โดยเฉพาะสสพื้นที่
ใช่
อา
ใช่เลยใช่เลย
อันนี้คือข้อที่มีความแตกต่าง
มันแตกต่างกันจะบอกว่าอะไรดีเลว
อา
100% คงสรุปไม่ได้
จริงๆผมก็ส่งผลต่อรัฐบาลที่จะตั้งใหม่เหมือนกันนะครับ
มีผลแน่นอนครับ
เพราะว่าจริงๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเล็กเนี่ยก็มีส่วนช่วยมีโอกาสได้ทำงานด้วยนะ
มีผลแน่นอน มีโอกาสใช่ ถูกต้องเพราะเขารวมคะแนนเสียงตกน้ำได้พอสมควร
เออ
มันก็มีความดีอย่างหนึ่งแต่ว่าเราอาจจะได้รัฐบาลที่
ๆอะฮะ
มีความเข้มแข็งน้อยหน่อยเพราะมันมีพรรคผสมเยอะ
ครับ ครับ
รอบนี้เราอาจจะได้รัฐบาลที่ใครก็ตามที่จะเป็นเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้น
อื
ก็ได้
มทนายบอลมองว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าคะแนนเสียงมา ก็จะเป็นพรรคใหญ่ๆ
เป็นพรรคใหญ่ๆครับ
แล้วผมถามต่อว่า ประเทศไทยของเราอะเมื่อไหร่มันจะเหมือนต่างประเทศสักทีที่มันมีแค่สองขั้วสองพรรคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆเราเคยเป็นแบบนั้นมาแล้ว
ครับ
นะครับในขั้วของอย่างเช่นผมสมมุติ
อืม
เรื่องของประชาธิปัตย์กับ
ครับ
เพื่อไทย
อา
แล้วก็จะมีพรรคอื่นเป็นพรรคเสริม
อา
เราเคยเป็นแบบนั้นมาแล้วถามว่ามันดีไหมมันก็ดีในแง่ของความมั่นคงความเข้มแข็ง
ครับ
ในการบริหารประเทศเมื่อเป็นรัฐบาลแล้ว
ครับ
แต่ว่าความที่พรรค มีความนิยมสูงเกินไปเมื่อแบ่งขั้วกันชัดเจนเนี่ย
อืมๆ
มันทำให้บางทีผู้สมัครในพื้นที่อาจจะไม่ได้ทำงาน บางทีในการคัดผู้สมัครไม่ได้เลือกคนที่มีความเหมาะสมจริงเพราะถือว่าชื่อชั้นของพรรคมันใหญ่
อ๋อ อ๋อ
พอมาเป็นระบบนี้ที่มันมีหลายพรรค ความเข้มแข็งของรัฐบาลอาจจะน้อยลงแต่ว่าเขาก็ต้องคัดเลือกคนที่มีโอกาสชนะในพื้นที่เพราะว่าชื่อชั้นของพรรคมันใกล้เคียงกันมากขึ้น
อืมๆ
ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทั้งหมด
ครับอย่างที่คุณทนายบอลพูดย้ำอยู่เนาะเพราะในยุคปี66เนี่ยถ้าเราสังเกตดูคุณผู้ฟังสังเกตดูนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
พรรคการเมืองที่เปิดตัวเนี่ยจะมีขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันพอสมควรนะ
เล็กไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ ใช่ก็ใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยระดับกลางระดับเกือบใหญ่
ครับ ระดับกลางมี
มันจะมีแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
พอเล็กกับเล็กเลยรวมกันให้เป็นกลางอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็น
ใช่ใช่
mood and tone ประมาณนี้ไปแล้วสำหรับการเมืองไทย
มันก็ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับระบบการเลือกตั้ง ครับ
เพราะจริงๆแล้วคือกลับมาเน้นในเรื่องของสสพื้นที่สสเขตที่ต้องคัดสรรคนลงไป
พื้นที่ ใช่ครับ
เพราะจะมีผลต่อคะแนนทั้งภาพใหญ่ของพรรคด้วยที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็สสเขตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งที่จะมาถึงนะครับ ในฐานะที่ทนายบอลนะฮะก็อาจจะมีความรู้เรื่องกฎหมายอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะบอกประชาชน เรื่องของการเลือกตั้งยังไงมันจะมีความผิดพลาดในการเลือกไหมบัตร2ใบเนี่ยมันจะกากันยังไง อันนี้กกตยังไม่ได้ออกมาเนาะแต่ว่าอาจจะต้องแจ้งประชาชนให้ทราบกันก่อนนะว่าเอ้ยถ้าเกิด
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
การประชาสัมพันธ์ของพรรคการเมืองเองก็ตาม เขาจะประชาสัมพันธ์เป็นตัวเลขอะไรอย่างนี้ไหมถ้าเราวิเคราะห์ก่อน
ใช่ใช่ใช่คือบัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอนว่านักการเมืองในพื้นที่เนี่ยเขาก็ต้องรณรงค์แล้ว
อืม
ว่าบัตรของเขาสีอะไรซึ่งกกตยังไม่ประกาศ
ครับ
บัตร บัญชีรายชื่อสีอะไรนะครับแล้วกกตเขาจะย้ำด้วยการส่งเอกสารประชาสัมพันธ์ไปถึงทุกบ้านอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงวันเลือกตั้ง
สีอะไร อ๋อ อะฮะ
แล้วเมื่อถึงวันเลือกตั้งที่บอร์ด กระดานที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์เขาก็จะบอกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ3 step นี้เนี่ยผมว่าตั้งใจดูให้ดีๆจะไม่ค่อยหลุด
อืม
นะครับ
อย่างงงนะเดี๋ยวว่าเอ๊ะ
งงงงงง
ใบนี้กาไป
ขนาดดูแล้วพอก่อนจะกาก็ยัง
สลับกัน มันจะเป็นปัญหาไหมฮะอันนี้ผมว่าต้องถามกกตเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ใช่ เป็นได้ เป็นได้
เพราะว่าประชาชนผมว่ามันพื้นที่ทั่วประเทศไทยอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวเงี้ยหรือต่างจังหวัดเองก็ในเมืองในท้องถิ่นที่มีเขตเลือกตั้งอ่ะบางทีชาวบ้านเขาอาจจะต้องให้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
information หรือว่าความรู้ค่อนข้าง
ค่อนข้างเยอะใช่ใช่
เยอะเหมือนกัน ว่าบัตรใบนี้เป็นบัตรสสเขตอันนี้เป็นปาร์ตี้ลิสต์
ครับ ใช่ครับ
อะไรเงี้ยครับซึ่งเขาจะบอกชัดเจน
ใช่ครับ มันก็มีความงงได้มีความผิดพลาดได้แต่ว่า
อืม อืม
เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ
ครับ
มีครั้งแรกแล้วถ้ามีครั้งต่อๆไปความผิดพลาดมันก็จะน้อยลง
ในฐานะที่อยู่ในแวดวงทางด้านกฎหมายเนี่ยคิดว่า มันจะมีผลกระทบต่อ การเมืองหรือว่าพรรคการเมืองเขาจะมีความกังวลในเรื่องเหล่านี้บ้างไหม
จริงๆผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับเราจะเห็นว่าเดิมพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับระบบปี62เนี่ย
ครับ
ก็สามารถตั้งเป็นพรรคขนาดกลางขนาดเล็กได้นะครับเพราะรวบรวมคะแนนเสียงที่ตกน้ำมาก็มีโอกาสทำงานในสภา
อะฮะ ครับ
แต่พอเปลี่ยนกติกาเราจะเห็นการล้มหายตายจาก
อ๋อ
เราจะเห็นการควบรวม เพื่อให้ใหญ่ขึ้น อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นแล้วใช่
อ๋อนี่คือเหตุผลหนึ่งเหมือนกันแล้วผมถามต่อว่าทำไมพรรคเล็กถึงอยู่ไม่ได้กับระบบแบบนี้
เพราะว่าพรรคเล็กเนี่ยโอกาสจะสู้ในแต่ละเขตเลือกตั้งนี้ก็ยากแล้ว
อ๋อ
นะครับ โอ้ จากเดิมเนี่ยสมมุติว่า สามที่เขาคุยกัน 30,000 40,000 คะแนนได้บัญชีรายชื่อ1คน
ครับ
มันกลายมาเป็น 300,000 400,000
อ๋อ จะถึงตรงนั้นมัน
มันก็ยากขึ้น
ควรจะเป็นพรรคระดับกลางแล้วนะ
ใช่มันต้องเป็นพรรคระดับกลางใช่เพราะงั้นมันก็เลยเกิดการควบรวม
<laughs>
หรือพรรคไหนไปไม่ไหวก็ต้องพักก่อน
เออ คือเอาฐานเสียงเดิมที่เคยได้มาเมื่อปีก่อนๆมารวมกัน
ใช่
พรรคนี้มีคนนี้มีคนนี้มีฐานเสียงเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ใช่
รวมกัน
ครับ
ก็พอจะสู้ได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ เพราะงั้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นแล้วก็
เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ล้มหายตายจากกันไปเยอะเลย
ล้มหายตายจากกันไปเลย
มิน่าล่ะเราถึงเห็นแต่พรรคใหญ่กับกลางเลยนะ
ใช่เพราะถามว่าเขาผิดอะไรไหมผมว่าเขาก็ไม่ได้ผิด
ครับ
ระบบมันเปลี่ยนกติกามันเปลี่ยน
หรือไม่ก็มีการย้ายพรรค
ย้ายพรรคใช่
หัวหน้าพรรคเล็กไปอยู่เป็นว่าที่สส
พรรคใหญ่ขึ้น
ในพรรคใหญ่ขึ้น
ให้เป็นรองหัวหน้าหรือเป็นอะไรก็ตามครับ
อ๋อนี่คือเรื่องของ Ecosystem ระบบการเมืองในปีนี้
ใช่กติกามันเปลี่ยนมันมีคนได้รับผลกระทบ
อืม ครับ
ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อะฮะ
เหมือนเป็น disruption ของเขาอย่างหนึ่ง
เอาเป็น disruption เลย
ใช่ถูกต้องเรื่องใหญ่ค
<chuckles> เรื่องใหญ่นะ
รับ เรื่องใหญ่มากครับ
เออแล้วมองว่าพรรคระดับกลางกับระดับใหญ่เนี่ยนะครับ เขามองประเด็นนี้ยังไง
ผมว่าพรรคระดับกลางเนี่ยเขาก็มีความง่ายตรงที่ว่าถ้าเกิดเขาได้สสมาจำนวนหนึ่งนะครับ
อา
ถ้าเขาไม่ได้อิงการเมืองซีกซ้ายซีกขวามากจนเกินไปเนี่ยเขาสามารถร่วมรัฐบาลได้ง่ายอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าพรรคใหญ่2พรรคที่จะมีคะแนนแข่งกันสูงสุดเนี่ยเขาก็พร้อมอ้าแขนรับ
ครับ
มันก็ง่ายในระดับหนึ่ง
คือทุกคนก็ตอนนี้ก็ มีจุดยืนของตัวเองนะพร้อมที่จะร่วมพาประเทศชาติเดินหน้าต่อ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ครับ
อ๋อคือระดับกลางก็พร้อมที่จะไปร่วมกับ ทุกฝ่าย
ทุกฝ่ายเขาก็มีการประกาศกันอยู่ว่าทำงานกับใครก็ได้ขอเพียงเขาแค่ได้มีโอกาสนำนโยบายไปผลักดัน
อื ม อื
ขับเคลื่อน
มนะครับก็ถือว่าเป็นการเมืองในปีที่น่าจับตามองทีเดียว
ครับ น่าจับตามองทุกการเลือกตั้งเลย <laughs> เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศ
<laughs> ครั้งสำคัญของประเทศเลยนะ
ทุกครั้งใช่
เออในยุคพศนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ได้เลยครับวันนี้ก็ได้พูดคุยได้ความรู้มากๆเลยนะครับจากทนายบอลณัฐนันท์กัลยาศิรินะครับต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับ แล้วก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับติดตามรายการ Time to Know ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
Time to Know The States Times Podcast เรื่องดีฟังเพลิน